ครั้งที่ ยี่สิบแปด ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เรื่องโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาทาง โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์เกี่ยวกับการคิดคำนวณนะคะ เอ่อ นักเรียนอาจจะคิดให้ไวขึ้นนะคะ เขายกตัวอย่างมาว่า พลอยซื้อปากกาเท่านั้นเท่านี้ แล้วก็ดินสอเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีเงินชดเชยนะคะ เสร็จแล้วก็หามาเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ อ้าว เราลองมาดู ข้อนี้มั่ง นักเรียนออกไปทานอาหารพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ สั่งอาหารมาหลายอย่าง แล้วเรา เราลองมาคิดดูนะคะ ว่าเขาคิดหกร้อยเนี่ยถูกไหม อ้าว นักเรียนดู ประมาณได้แกงส้ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เอาเลขเต็มสิบ ตรงนี้ เจ็ดสิบห้า เราจะชดเชยง่ายๆก็ ตรงนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบ เนาะ แล้วก็มาชดเชยกุ้งอบวุ้นเส้นเอา เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ เท่ากันแล้ว ต่อไปเราก็ประมาณด้วยตรงนี้ แปดสิบ เหมือนเดิม ตรงนี้เราประมาณได้ สี่สิบ ตัวล่างเราก็ข้าว สามสิบห้า ก็เป็น สี่สิบ ชดเชยกันไปแล้ว จบแล้ว ต่อมาน้ำแข็ง ยี่สิบ ลงฐาน ลงเลขหลักเป็น สิบ ได้แล้ว ต่อมา สอง ตัวนี้ น้ำเราก็คิดซะ ยี่สิบ ปัด สี่ มาให้ไอศกรีมนะคะ ไอศกรีมเป็น สี่สิบ นักเรียนลองรวมซิ ศูนย์ นะคะ อ่า สิบ เอาใหม่ สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบสี่ สามสิบสี่ ก็ สี่สิบ กับอีกสองก็เป็น หก ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสรุปว่าถูกต้อง คิดประมาณนี้นะคะ อ่า หรือนักเรียนจะลองดูคร่าวๆ อันนี้ก็ได้นะคะ คร่าวๆ ไอศกรีม หนึ่งถ้วย ราคา สามสิบห้า บาท นะคะ นักเรียนก็คิดเป็น สี่สิบ คูณ ห้า เขาให้คูณ ห้า เขาบอกมุกดามีเงิน ห้าร้อย บาท อยากพาเพื่อน สี่ คนไปเลี้ยง พาเพื่อน สี่ มุกดา หนึ่ง หนึ่ง บวก สี่ ก็ต้องเท่ากับ ห้า นักเรียนคิดว่ามุกดาจะพาเพื่อนไปทานไอศกรีมถ้วยละ สามสิบห้า แซนด์วิชชิ้นละ ยี่สิบห้า น้ำอัดลมแก้วละ สิบห้า บาท ไส้กรอก สิบแปด สิบแปด บาท มุกดาจะพอเลี้ยงเพื่อนไหมถ้ามีเงินอยู่แค่ ห้าร้อย บาท นักเรียนลองคิด มุกดาบวกเพื่อนรวมเป็น ห้า คนนะคะ อ้าว เราลองมาดู ไอศกรีมถ้วยละ สามสิบห้า ครูประมาณเป็น สี่สิบ คูณ ห้า ชดเชยนะคะ หักออก พอ สี่สิบ เสร็จ แซนด์วิช ยี่สิบห้า ครูก็ตัดเหลือ ยี่สิบ พะซะเพราะว่าไปชดเชยอันบนแล้ว กลายเป็น ยี่สิบ คูณ ห้า ต่อไปน้ำอัดลม น้ำอัดลมครูตีไปซะ ยี่สิบ เหลือ ห้า นะคะ อ่า เหลือห้า ไส้กรอก สิบแปด บาท ครูก็ตีไปซะยี่สิบ เพราะนั้นมันเกินไปเท่าไหร่คะ เจ็ด บาท ใช่ไหม บวกกันได้ห้าร้อย ครูก็เอาเหลืออยู่ เจ็ด บาท คูณห้า ได้เท่ากับ สามสิบห้า บาท เพราะนั้นเขาจะเหลือเงิน เอ่อ สามสิบห้า บาท ถูกไหมคะ เจ็ด คูณห้า ได้ สามสิบห้า บาท จะเหลือเงินประมาณนี้ ส่วนการบ้านครั้ง ยี่สิบแปด ให้นักเรียนดำเนินการให้แล้วเสร็จนะคะ ตามนี้นะคะ แล้วก็ส่งครูภายในไม่เกินวันที่ ยี่สิบ นะคะ วันที่ ยี่สิบ ครูนัดสอบนะคะ วันที่ ยี่สิบ สอบ ยี่สิบ กันยา บทที่สาม แล้วก็ ยี่สิบ กันยาบทที่สาม สัปดาห์เดียวกัน สอบ อีกครั้งหนึ่งก็สอบวันที่ เอ่อ ยี่สิบ กันยาบทที่สาม แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ตามคาบของใครของมันนะคะ ภายในสัปดาห์นะคะ ยี่สิบ เดี๋ยวนะ อันนี้วันที่หกถึงสิบ โทษที อย่างนั้นครูผิดละ ครูต้องสอบนักเรียนวันที่ สิบสาม กันยา สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยา บทที่สาม แล้วก็บทที่สอง เพราะนั้นสัปดาห์เดียวกัน ครั้งแรกสอบบทที่สาม ครั้งที่สอง สอบบทที่สอง นะคะ ส่งงาน ส่งงาน เล่มสาม ภายใน ยี่สิบ กันยานะคะ ครูจะต้องเคลียร์งานให้เสร็จ นักเรียนคะ อย่าลืมว่าปีนี้ครูเกษียณนะคะ ครูเกษียณในปีนี้ ก็คือวันที่ หนึ่ง ตุลาหกสี่ ครูจะต้องส่งคะแนนโรงเรียนให้เสร็จภายในวันที่ หนึ่ง ตุลาหกสี่ ถ้านักเรียนไม่สามารถเคลียร์ครูภายในกำหนดนะคะ คะแนนนักเรียนจะเป็นไปตามนั้นนะคะ ถ้านักเรียนติดศูนย์ติดรอนะคะ นักเรียนจะไม่สามารถแก้งานกับครูได้ นักเรียนจะต้องไปดำเนินการแก้กับใครก็ไม่รู้ ครูไม่ได้อยู่แล้ว ครูเกษียณแล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนจะทำอะไรก็ตาม ขอให้นักเรียนคำนึงถึงตรงนี้ด้วย เพื่อความสะดวกของนักเรียนนะคะ ครูคิดว่านักเรียนน่าจะได้เกรดดีเยี่ยมกันทุกคน เพราะว่าดูแล้วนักเรียนส่วนใหญ่ตั้งใจเรียนนะคะ มีบ้างเล็กน้อยนะคะ ที่ยังขาดความรับผิดชอบ ถ้านักเรียนผ่านพ้นอยากเหนือคนอื่น ก็คือนักเรียนต้องเพิ่มความรับผิดชอบในตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องขยันหมั่นเพียรนะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ สวัสดี